สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวลำพูน วอริเออร์เศรษฐีเมืองเหนือผู้กว้านซื้อซุปตาระดับโลก สำหรับน้องใหม่ไทยลีกสองอย่างลำพูน วอริเออร์นะครับช่วงนี้เนี่ยกำลังฮอตทั้งผลงานในสนามแล้วก็ข่าวคราวนอกสนามโดยเฉพาะเรื่องของการเสริมทัพเลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับก็มีข่าวคราวนะครับจะทุ่มค่าเหนื่อยเดือนละสามล้านบาทนะครับในการล่าตัวดักลาสคอสตานักเตะของยูเวนตุสซึ่งเคยเล่นอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยดึงตัวมาร่วมทัพกับไทยลีกสองอย่างลำพูน วอริเออร์ทีมนี้รวมถึงทางประธานสโมสรอย่างคุณพงศิริถาราชวงศ์ศึกเนี่ยก็โพสต์ลงโซเชียลเองเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังทำการเจรจาดึงตัวอดีตแข้งแมนซิตี้เข้าสู่ทีมทำให้มีการตีความไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าเฮ้ยใครกันวะเป็นคาร์ลอสเตเบสหรือเปล่าวิลฟรีดโบนี่หรือเปล่าจะว่าจะเป็นโชนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ทีมนี้ ได้สร้างความฮือฮามาแล้วครับในตลาดซื้อขายนักเตะรอบก่อนโดยการดึงอดีตแข้งดังจากสโมสรระดับโลกมาร่วมทัพนะครับอย่างอาริซิโซโกอดีตแข้งของลิเวอร์พูลแล้วก็เจฟเฟรนซัวเรสครับอดีตกองหน้าของบาร์เซโลนาซึ่งทางคุณพงศิริเองเนี่ยต้องการพาลำพูนวอริเออร์ทีมนี้ก้าวขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งลีกสูงสุดของประเทศให้ได้ครับ และช่วงนี้ครับไทยลีกก็ก็ปิดเล็กกันไปนะครับทำให้ทางลำพูนเองเนี่ยก็เดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องและล่าสุดนะครับก็กำลังมีข่าวว่าจะปิดดีลกับชูอัล อัลเวส เดออาซิซิวาหรือว่าโชอดีตศูนย์หน้าของแมนซิตี้ชาวบราซิลวัยสามสิบสี่ปีที่หลายๆคนนั้นน่าจะเคยคุ้นหน้าคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะครับซึ่งโชเนี่ยถือว่าผลงานโดดเด่นเลยนะครับโชคนนี้ครับตอนอยู่กับโครินเธียนเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ลีกได้สองสมัยคว้าแชมป์คอมเปียนาโตปาลิสตาได้หนึ่งสมัยอยู่กับ ซี เอส เค เอ มอสโกนะครับคว้าแชมป์ลีกหนึ่งสมัยรัสเซียคัพสองสมัยแล้วก็รัสเซียซูเปอร์คัพสองสมัยอยู่กับอินเตอร์นาซิอองนอลครับในบราซิลบ้านเกิดเนี่ยก็คว้าแชมป์ได้สองใบครับอยู่กับแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยก็สามารถคว้าแชมป์ทั้งโคปาโดบราซิลได้แชมป์คัมเปียนาโตมิเนโรได้สองสมัยโคปาลิเบร์ตาดอเรสก็คว้าได้หนึ่งสมัยรวมไปถึงลีโคปาซูดาเมริกาน่าโชว์เขาก็ช่วยทีมคว้ามาได้เลยครับและเขาคนนี้ครับเคยเล่นโอลิมปิกกับทีมชาติบราซิลมาแล้วแล้วก็คว้าเหรียญทองแดงมาได้ในโอลิมปิกปี สองพันแปด รวมไปถึงคว้าแชมป์ฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพในปี สองพันสิบสาม กับทีมชาติบราซิลอีกด้วยนะครับ โดยทางด้านของโชว์คนนี้นะครับตอนเล่นกับแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยเขาคนนี้เป็นดาวซัลโวของฟุตบอลระดับทวีปอย่างโคปาลิเบอร์ตาดอเรสเลยนะครับในปี สองพันสิบสาม แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบเจ็ด ครับในการแข่งขันคัมเปียนาโตปาริสตา และเขานี้ครับคว้ารางวัลดาวซัลโวของเซเรียอาบราซิลมาได้ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ แล้วก็คว้ารางวัล Best Player ของลีกมาได้ด้วยครับในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ติดทีมยอดเยี่ยมของลีกได้ด้วยในปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม และพอไปอยู่กับเจลีกเนี่ยก็เป็นดาวซัลโวเจลีกติดทีมยอดเยี่ยมของเจลีกแล้วก็เคยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของเจลีกมาแล้วในช่วงของสิงหาคมในปี สองพันสิบแปด มาอีกด้วย เรียกว่าประสบการณ์นั้นเยอะแยะเต็มไปหมด น่าจะมาช่วยราชันโคขาวของทีมนี้ได้เป็นอย่างดีครับ โดยโชว์ครับตอนนี้เล่นให้กับโครินเธียนครับในลีกของบราซิล และก็ล่าสุดนะครับผมยิงไปแล้ว สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ในทุกรายการ ส่วนสำหรับผลงานของลำพูนณตอนนี้ครับปิดเลกแรกอยู่นะครับอยู่ที่ สี่ ของตารางครับ แต้มเนี่ยลุ้นแชมป์กับตราดคงยากแล้วนะครับตามอยู่ที่ สิบสาม คะแนน แต่ว่ายังพอที่จะไล่รองจากฝูงอย่างสุโขทัยได้อยู่นะครับหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องติด สาม ใน หก ครับเพื่อที่ได้สิทธิ์เพลย์ออฟขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งให้ได้ต้องมาดูนะครับว่าทางด้านของวันเดเล่มาชาโดดาซิวาโค้ชชาวบราซิลนั้นจะสามารถพาทีมขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้หรือเปล่า และคิดยังไงกับราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ทีมนี้ คิดว่าโอ้โห เสริมทัพโหดขนาดนี้จะได้ขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งไหมก็ลองคอมเมนต์มาได้และคิดว่าถ้าโชว์มาจะเปรี้ยงไม่เปรี้ยงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับเรื่องเด็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ